ผักชี EP สอง นี่คือผักชีชุดเก่าปลูกในลังโฟม ตอนนี้ก็เริ่มเป็นต้นแก่แล้วครับผมนะ ก็โอเคอยู่นะ นี่ปล่องปุ๋ยอภิมหาพลังครับผมนะทำไว้สามปล่อง แต่ยังเหลือกล่องโฟมอยู่อีกชุดหนึ่งจัดไป อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ขวดพลาสติกสามใบเหมือนการปลูกผักชีคลิปที่แล้ว อุปกรณ์เดียวกัน เดี๋ยวจะปั่นปาดคอขวดออกนะครับ นี่นะครับผมดูตามเลยครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะบอกให้ละเอียดเลยครับผักชี EP สอง ตูดขวดตรงนี้ห่างไว้หนึ่งนิ้วนะครับ ส่วนด้านบนก็ห่างไว้หนึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนบริเวณด้านช่วงกลางของขวดเนี่ยก็จะทำการเจาะรูนะครับ บริเวณนี้ ตรงนี้ทำไมไม่ต้องเจาะครับ ตรงนี้คือจะให้มีน้ำส่วนน้ำที่ขังอยู่ครับผม เพื่อที่จะระเหยขึ้นมาเป็นความชื้นหล่อเลี้ยงจุลินทรีย์ในการย่อยสลายครับผม ส่วนด้านบนนี้ทำไมไม่ให้เจาะครับผม ตรงนี้ก็คือเวลาเรากลบดินเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ดินเนี่ยขึ้นมาชิดปากขอบขวดตรงนี้แหละครับ ให้ดินขึ้นมาชิดขอบขวดเลย ดินจะได้กบขอบขวดไว้ ส่วนที่เจาะรูจะอยู่ในดินจะอยู่ในใต้ดินครับผม เพื่ออะไรประโยชน์ของมันก็คือกลบกบไม่ให้มีกลิ่นขึ้นมา แล้วก็ป้องกันแมลงเข้าไปรบกวนวางไข่ ถ้าเกิดว่าเราเจาะขึ้นมาชิดเลย มันจะมีรูไงครับ แล้วแมลงเขาจะเข้าไปทำการวางไข่ได้ไงครับ เอามาดูในส่วนของเม็ดผักชีนะครับ อันนี้ผมเก็บรวบรวมไว้จากสวนของเราเองนะครับเอาเทลงไป ในชุดคลิปที่แล้วผมไม่ได้ทำให้เขาแตกนะครับ ผมจะปลูกเป็นเม็ดๆไปเลยนะครับ ผักชีเวลาเขางอกขึ้นมาแล้วเนี่ย โคนมันจะชิดกัน มันเหมือนต้นแฝดนะครับ เม็ดหนึ่งมันจะมีสองต้นนะครับ มันทำให้ต้นถี่เกินไป แต่ในคลิปนี้นะครับผมจะใช้ขวดเนี่ยกลิ้งกลิ้งกลิ้งทำให้เขาแตกออกเป็นสองเสียงแตกออกจากกัน โอเคครับลุยกันเลยอ้าวหลังจากนั้นเสร็จแล้วทำไงต่อครับผม ก็เอาไปแช่น้ำครับผม กระตุ้นเขาแช่น้ำไว้สัก สามสิบ นาที ปลายไขควงครับ หรือจะใช้คอแรงก็ได้นะ แบบไฟฟ้าก็ไวดี ก็ทำการเจาะครับ เจาะให้ทีๆนะครับ เพื่อรากเขาจะได้เข้าไปดูดซึมซับอาหารได้ง่ายครับ ก็ยังคงจำกันได้นะครับ ปุ๋ยหมักเหล่านี้ที่ผมหมักไว้ในคลิปก่อนๆ ปุ๋ยฟรี เจาะเรียบร้อยแล้วครับ เจาะเรียบร้อยแล้ว ข้างล่างนี้ก็ไม่เจาะนะครับ ใต้เส้นเนี่ย และข้างบนก็ไม่เจาะนะครับ ไม่ไม่เจาะ เสร็จแล้วก็นำขวดมาวางครับผม เหมือนเดิม เหมือนเดิม สเต็ปเดิมครับผม เอ้า เมื่อวางขวดเสร็จแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือนำดินปุ๋ยหมักนะครับ เข้าเทให้รอบๆขวดนะครับ อ่า เทลงในกระบะกล่องโฟมเลยครับเนี่ยอ่าเสร็จแล้วครับนี่คือปล่องปุ๋ยเออพี่มหาพลังครับสวยงามเลย แล้วเราจะมีฝามาครอบปิดอีกทีนึงครับกันกลิ่นนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตวิธีการเติมเศษอาหารจากในครัวเลย โอ้โห มีเปลือกไข่ด้วยดีเลยครับผมเนี่ยเติมให้เต็มนะครับในรอบแรกนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาครับผมฝาอ่าชากาแฟนั่นแหละอ่าแล้วก็โรยเม็ดผักชีครับขีดเป็นเส้นๆก็ดีนะครับ เพื่อความสวยงามเวลาเขางอกขึ้นนะครับอ่าเขาจะได้สวยงามอ้าวปิดครับผมสกอตเทปปิดไว้เลยครับ คลุมฟางครับ คลุมฟางให้ทั่วแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มหนึ่งถึงสองอาทิตย์งอก ข้อแตกต่างระหว่างผักชีคลิปนี้กับผักชีคลิปก่อนนะครับ คือในคลิปนี้ก็คือการใช้ขวดยีให้เมล็ดเขาแตกออกเป็นสองเสียงนะครับ เพราะว่าในเม็ดหนึ่งเขาจะมีอยู่สองหน่อสองต้นครับผม โอเคครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ